ไฮเฮีย
โอ้บีมพี่มาแล้วฮะ
มาแล้วเจ้า
เออไปอยู่เมืองนอกมาหลายปีเนี่ย มีแฟนหรือยังอะเฮาอะ
โอ้ย มีแล้วชื่อมิกซ์
โอ้จื่อมิก นี่แสดงว่าเป็นฝรั่งสูงหล่อผมสีทองเนี่ยอะ
เรื่องหน้าตาน้องบ่สนใจหรอก น้องอ่ะ ชอบคนใส่ซื่อ บอกอย่างก็ฟังกำ ดูแล take care ดีอบอุ่นอู้น่ารัก
แล้วมีไหนปามาเหรอ
ก็ที่น้องปิ๊กมาบ้านเฮาเตอร์เนี่ยเพราะว่าน้องจะมาเจอเขานี่แหละ
เอ้าเป็นคนบ้านเฮากันเนี่ย จื่อมิกนี่แสดงว่ามันต้องเป็นลูกครึ่งลูกหลานไฮโซมั้งเหรอ
ก็บอกแล้วเหรอว่าเรื่องมูฮั่นบ่สนใจ
มาสนใจแล้วหน้าตามันจะเป็นได้ในดูรูปนั่นเหรอมีเหรอ ไอ้มิก
ใครโทรมาอุ้ย ฮัลโหลฮันนี่ กำลังไปค่ะ
เออนั่นเตอะ ไปมาพับโลก มาตายกับไอ้มิกหน้าซื่อเนี่ยนะ เฮ้อเปิงเพิ่นว่าขี้แห้งจับตาหมา ถึงว่า วันนี้มันลางาน แต่งตัวออกแหหล่อแล้ว เออเป็นว่าเป็นนักกับน้องเมียฮะ เขา มันจะเลื่อนขั้นมาเป็นญาติให้กันเนี่ย สาเล็งไว้จักเมิน